สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนกับหมูอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ เราไม่ได้เดินเที่ยวกันหลายวันเลยนะครับพ่อยุ่งงาน นะครับ ยุ่งมาก วันนี้ขึ้นไปเดิน ชมบรรยากาศบนดอยกันนิดนึงนะครับกำลังไป กำลังเดินทางนะครับ คนเก่งเรามาเลยนะครับ วันนี้ขึ้นไปตัวเดียวนะครับ ตัวผู้เดี๋ยวรอปลอกคอก่อนนะครับ ตอนนี้ มีพี่สาว เอฟ ซี จากภาคใต้นะครับกำลังทำปลอกคอเรืองแสงให้ นะครับ เพื่อ ให้เด็กๆเวลาปล่อยได้ ตอนนี้ผมเอ็นดูมากคือปล่อย เอ็นดูเด็กๆก็เอ็นดู แต่ว่าเวลาตอนนี้บางทีบางวันไปลักเข้าสวนเขานะครับสวนพริกสวนมะเขือบ้าง แต่ก็แจ้งชาวบ้านมาแล้วก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่า ถ้าเด็กๆเข้าไปก็บอกแล้วว่าไล่เลยนะครับ แต่พรุ่งนี้ไปเที่ยวเข้า สวนหรือว่าเดินไปที่คนอื่น จะไม่มีความดุร้ายนะครับ ไม่ทำร้ายใครนะครับ นี่นะครับ ติดขี้เล่นขี้หยอกนิดนึงมาเร็วเดินมาพ่อเร็ว นะครับ ขอบคุณหลายท่านเข้ามาติดตามใหม่นะครับขอบคุณหลายท่านที่ชื่นชอบคลิปคนกับหมูนะครับ ก็จะพยายาม สร้างคลิปตามผลงานนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณหลายท่านที่ดูเมตตานะครับขอบคุณคอมเมนต์ดีๆขอบคุณหลายท่านที่มีแนวทางนะครับ ในการเลี้ยงหมูป่านะครับ นะครับ ก็ช่องคนกับหมูเน้นนะครับถ่ายทอดชีวิตหมูป่าแสนรู้นะครับ ความเป็นอยู่ของหมูบ้างนะครับ เล่นกับคนบ้าง เดินเที่ยวนะครับ ดูนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่กำลังเดินขึ้นดอยนะครับ นะครับ การใช้ชีวิตการกินการนอนอีกไม่นานก็ได้เห็น สมาชิกในครอบครัวแน่นอนนะครับท่านผู้ชม อีกไม่นานลูกน่าจะเกิดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ท้อง สองแม่ที่ผมนะครับ หมูที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ไว้นะครับ เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อได้ขยายพันธุ์ไปเลี้ยงหลาย ๆ พื้นที่นะครับ จะเน้นแบ่งปันไม่เน้นผลกำไรนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อย ๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านที่ชื่นชอบ นะครับ คลิปคนกับหมูนะครับ มาลูกมาเร็ว มารีบเดินเร็ว มาขึ้นมาพ่อเลย มาแล้วนะครับท่านผู้ชมค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดิน ช่วงนี้วิ่งแรงดุร้ายดุดันก็ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเธอ กำลังท้องนะครับ กำลังท้อง ก็สมาชิกหลายท่านคอมเมนต์มาว่า น่าจะประมาณ นะครับ อืม เก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ จะเกิดนะครับ หมูป่านะครับ ก็ ตอนนี้น่าจะประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนนะครับ ที่สังเกตอาการของเธอนะครับ ลักษณะหลายอย่างที่ หลายท่านที่มีความรู้เขาแนะนำมานะครับให้สังเกตว่าหมูป่ามันท้องนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะได้ลูกมาสักกี่ตัวนะครับจะออกมาประมาณไหนนะครับ ลูกชุดแรกนะครับดูนะครับ มาลูกมาขึ้นมานะครับ มาแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ หลายท่านที่เข้ามาติดตามหลายท่านที่เข้ามาคอมเมนต์หลายท่านที่เข้ามาแชร์คลิปนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญนะครับ เข้ามามีความเมตตาสัตว์นะครับ ขอบพระคุณมาก ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ